สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจชอบไหมถามใจดู EP 46-30 ครับ ก็เราจะมาปิดจบกิจกรรมน้องปลาคาร์ฟกันนะครับ หรือปลาโค่ยนั่นเองนะครับ เรียกชื่อน้องดีๆนะ ก็ <coughs> หลังจากเปิดแผ่นป้ายมานะครับ แผ่นป้ายนะ ถ้าคุณเล่นแบบจริงๆอะนะ คุณจะได้กล่องเยอะมากนะครับ ก็จะได้กล่องจากพวกนี้นะครับ กับได้กล่องจาก เก็บในตัวสต็อกนะครับ ก็ ของรางวัลถามว่าดีไหม อันนี้ดี แต่เผอิญว่าเราไปเจอกิจอีสเตอร์มา อีสเตอร์แจกของแบบสุดขั้วมากนะครับ มันเลยทำให้ กิจกรรมเนี้ยโคตรก่อย นะครับ พอมันทำให้โคตรก่อยใช่ไหมแบบอ่ะ ผมเปิด3แผ่นป้ายภายใน5วันแรกนะครับ แล้วก็เล่นกิจกรรมเหงี่ยวเหงี่ยวนะครับ อีก วันที่เหลือนะครับ ก็พอปลดล็อกปลาแล้วก็ได้ของตามที่ระบุไว้เนี่ยนะครับ ไม่อยากจะบอกเลยว่าของใช้หมดไปแล้วด้วย ก็เนี่ยครับก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ กับอีก53นาทีก่อนที่จะหมดกิจกรรมนะครับ ใช่ครับ ตอนนี้เราอัดตอน8โมงนะครับ อุ้ยได้ของดีปิดท้ายอยู่นั่นเนี่ย ปกติแล้วว่าเวลาเปิดอะไม่ค่อยได้ของดีๆหรอกครับ ส่วนใหญ่จะได้เลข5นาทีนี่แหละ ก็ ผมก็เชื่อนะว่าหลายคนก็เติมไปแล้วนะไอ้ <laughs> แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ได้เติมไง มันก็จะแบบ ก็ ถามว่าเปอร์เซ็นต์รันได้ดีไหม ผมได้ส่วนฮีโร่ค่อนข้างบ่อยนะ ผมจะแบบเก็บกล่องไว้ประมาณสัก10กล่องอะแล้วค่อยเปิดนะครับ ก็จะมีส่วนฮีโร่เนี่ย โผล่มาประมาณ 1-2 ชิ้น ทุกรอบนะครับ ถ้าเกิน10นะ ถ้าเกิน10กล่อง แม่เหล็กเนี่ยก็ได้บ่อยนะ แต่เหมือนจะได้วันละอัน2อันอะประมาณนี้ครับ แล้วก็ เกียร์แม่นยำเนี่ยไม่เคยได้เลย เพชรพันเนี่ยไม่ได้เลย ได้เพชรชั่วโมงมาครั้งหนึ่งเองมั้ง แล้วก็อันเนี้ยได้บ่อยนะครับ ไอชิ้นส่วนอุปกรณ์นี้ได้บ่อย สิ่งที่ได้บ่อยจริงๆคือเลข5นาทีกับกำลัง2ครับ แล้วก็นี่แหละ ก็ตามเปอร์เซ็นต์แหละนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์การสุ่มแหละเนาะ กิจกรรมนี้ก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรมากครับ ก็เล่นเพลินๆนะครับ ผมอะรอดูจริงๆว่ากิจกรรมหน้าจะมีอะไรนะ เนี่ย กิจกรรมหน้ามีอันนี้ครับ กาชามาเนีย กาชามาเนีย เท่าที่คิดกันน่ะ ผมว่ามันน่าจะเป็นหมุนเหมือนหมุนหมีอะ น่าจะเป็นเหมือนหมุนหมี แต่แบบ มันจะต้องใช้เพชรหรือต้องใช้อะไรสักอย่างแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจว่า อ๋อ นี่มันบอกว่ากิจกรรมนะครับ วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 นะครับ ก็ กี่วันวะ 3 วันนะ 3 วัน ก็ ไอเนี้ยเรารอนะครับ มาวันศุกร์ด้วย ส่วนเรื่องเอกิจที่ว่า รีเซ็ตให้มันตรงกันหลายอันน่ะ ผมว่ามันชัวร์แล้วแหละ เพราะอะไรรู้ไหม ในกิจกรรมพันธมิตรส่วนแข็งแกร่งเนี่ย มันสุ่มมาเจอ อย่างคราวที่แล้วใช่ไหม อย่างรอบที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วอะ เราสุ่มเจอพวก 50 นะครับ รอบนี้ ดูดิ เราเจอเซิร์ฟต้น เห็นปะ เนี่ย เซิร์ฟ3ก็มา เนี่ย แล้วก็เซิร์ฟ7ก็มา เซิร์ฟ6ก็มาเนี่ย เห็นปะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเขากำลัง run เวลาเซิร์ฟทั้งหมดให้ตรงกันนะครับ พอ run เวลาเซิร์ฟทั้งหมดให้ตรงกันปุ๊บ ทีนี้เวลา เซิร์ฟเวอร์ตีกับเซิร์ฟเวอร์ มันก็จะ run เวลาง่ายขึ้น พอกิจกรรมมันตรงกันมากนะครับ ก็ ดีไม่ดีเราอาจจะได้ตีกับพวก เซิร์ฟต้นๆหรือเปล่านะ คือถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าจะถามนะ ก็คือ ตอนที่เล่นไวเอาเซิร์ฟ14ครับ ตีกับเซิร์ฟต้นๆ เช่น เซิร์ฟ9อย่างเงี้ย อันนั้นก็รู้สึกถึงความห่างแล้วนะ แล้วเคยไปตีกับเวล5 เซิร์ฟ5ด้วยนะ มันเป็นความต่างของหลายๆอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นวิจัย ที่ buff ในตัวนะ แล้วก็ของนะครับที่เขาใช้ run time ในการเก็บมา คือเล่นห่างกันแบบ เป็นเดือนอะ ของที่มีอะมันได้เยอะกว่าอยู่แล้วไงครับ ก็นี่แหละ สำหรับใครที่มาเล่นใหม่นะ ไม่ต้องกลัวนะว่า คุณจะ ตามเขาไม่ทันนะครับ อันเนี้ยเอาจริงๆนะ เราเล่นมา ประมาณ 40 กว่าวันแหละ แต่เรามีความรู้สึกว่า อันเนี้ย คือในเซิร์ฟเรานะ แต่พอเซิร์ฟข้างเคียงปุ๊บ เห็นปะ แล้วไปดูพลังส่วนบุคคลนะ ดูดิ 27 23 37 เงี้ย 52 เงี้ย ดูดิ 310 ล้านอะ พลังบ้าบออะไรเนี่ย แล้วแบบ เนี่ยครับ ดูดิ พลัง100กว่าล้าน แล้วดูพลังเรา 37 ล้าน อยู่ที่พันอะ <laughs> เฮ้ย ติด 1,000 นี่ก็ถือว่าบุญแล้วนะเนี่ย แล้วดูดิ100กว่าล้าน บ้าบอมาก แล้วเห็นไหม เซิร์ฟปลายๆเห็นปะ เนี่ย อย่างเซิร์ฟเราเนี่ย เซิร์ฟผมเนี่ยไม่มีติดเลยอะดูดิ 24ไม่มีติดเลยอะ ผมว่านะ ไอ เซิร์ฟเวอร์ตีกับเซิร์ฟเวอร์อะ กางโล่นอนจ้ะ เหมือนจะโดนถล่มเละแน่นอนนะครับ ก็ยังไงเราก็ต้องรอดูกิจกรรมกันต่อไปนะครับ ก็แผนที่คิดกันไว้นะครับ ถ้าการตีเนาะ ก็คือเดี๋ยวมันจะมีให้ตีปราสาท นี่ อันนี้ครับ นี่อีก5วันนะครับ อีก5วันจะตีปราสาทนะ พอตีปราสาทเสร็จปุ๊บ ผมคิดว่าปราสาทอันนี้น่าจะเหมือนไว้เอาเหมือนทั่วไปแหละนะครับ ก็คือยึดป้อมปืน ยึดบ้านกลางนะครับ ก็พอตีกันเองเสร็จใช่ไหม ก็ไปตีกับเซิร์ฟข้างๆนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมคิดว่า คือด้วยความที่กิลเราอะเป็นกิลเบอร์3ก็จริง แต่ว่าพลังไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็คงเก็บคะแนนให้ครบอะครับ แล้วก็ ปล่อยให้เขาตีกัน <laughs> ส่วนใหญ่แล้วกิจกรรมพวกเนี้ยของที่ให้อะถ้าทำครบคะแนนอะมันจะดีมาก แล้วก็ลำดับที่อะถ้าได้มันก็จะดีมากใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันก็เสี่ยงตรงที่ว่าถ้าเราเปิดโล่ไว้อย่างเงี้ย เขาก็จะแอบมาโจมตีเราได้เงี้ยครับ อันนี้ก็ต้องระวังตัวกันนิดนึงนะครับ ก็เวลาหนีก็นี่เลยครับ จิ้ม วับสุ่ม วับสุ่มหนีไปเลยจ้ะ วับสุ่มผมเนี่ยเหมือนจะเต็มตลอดเวลานะ ส่วนอีโร่8ชั่วโมงเนี่ยก็ กว่าจะเติมนะครับ ให้อาทิตย์ละอัน โคตรนาน โอเค ก็วันนี้คลิปเริ่มยาวแล้วครับ ก็ขอบ่นเรื่อง VS Serve นิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะได้ตีกับเซิร์ฟต้นๆนะ แอบขนลุกอยู่หน่อยๆนะครับ เพราะว่าพลังมันห่างกันเยอะอยู่นะ ด้วยวิจัยด้วยอะไรนะครับ โอเค ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ